สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดียเอง กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มีสาระนิดนึงเนื่องจากรอบนี้สอบผ่านทนายแล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ trick รายละเอียด แล้วก็วิธีการติวของเดีย เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับคนที่ดูอยู่ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครไม่อยากดูทั้งคลิป อยากจะดูอย่างเช่นสอบทฤษฎีผ่านแล้ว อยากดูภาคปฏิบัติก็สามารถกดดูได้ที่ description ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเดียจะทำเวลาแล้วก็เขียนว่าหัวข้ออะไรอยู่ตรงไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่เดียจะพูดต่อไปนี้อาจจะมีผิดบ้างหรือถูกบ้าง ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาไปปรับใช้แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีส่วนช่วยในการให้คนที่เข้ามาฟังผ่านทุกคนนะคะ เริ่มกันที่อันดับแรกก็คือสอบภาคทฤษฎีนะคะ เดียไม่ได้ลงติวกับที่สถาบันติวออนไลน์นะคะ เดียเรียนตรงกับสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความเลยนะคะ เขาก็จะมีสอนน่าจะจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงถึงสี่โมงห้าโมงประมาณนี้นะคะ ทุกวันตอนเดียเรียนอะภาคทฤษฎีจะมีอาจารย์ภาคเย็นมาสอนตั้งแต่ประมาณห้าโมงถึงทุ่มสองทุ่มนะคะ ก็แล้วแต่ในการติวภาคเย็นอะห้าโมงถึงสองทุ่มอะ จะเน้นไปที่ข้อเขียน ซึ่งเดียคิดว่าอันเนี้ยมีส่วนช่วยในการทำให้เดียสอบภาคทฤษฎีผ่านเยอะมาก เดียทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย เพราะฉะนั้นเดียก็จะไม่มีเวลามาดูติวไอ้เก้าโมงถึงห้าโมงใช่ไหมคะ เดียก็เลยใช้วิธีในการอัด record วิดีโอไว้ แต่ไม่ได้เอาไปเผยแพร่หรือไม่ได้นำไปหากำไรหาประโยชน์นะคะ เอาไว้ดูส่วนตัวของเดียเอง และเดียก็เอาวิดีโอนั้นอะมาลง YouTube ที่เป็น private สามารถดูได้คนเดียวนะคะ แล้วก็กดคูณสองแบบรวดเร็ว เพราะว่าเดียไม่มีเวลาต้องทำงานไปด้วยต้องเรียนไปด้วย ก็เลยใช้วิธีนี้ซึ่งมัน work นะคะสำหรับเดียแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะ work ไหม หลังจากที่ดูวิดีโอไปเสร็จเนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าวันหนึ่งเราไหวแค่ไหน สมมุติว่าคนอื่นอาจจะเรียน แปด ชั่วโมง ใน สี่ ชั่วโมงที่เรากอคูณสองอ่ะ เราอาจจะไหวแค่ สอง ชั่วโมงต่อวันเงี้ย ก็ฟังไปเรื่อยๆ พอฟังเสร็จปุ๊บ หลังจากฟังก็จดสรุปว่าใน สี่ ชั่วโมง สอง ชั่วโมงนั้นนะที่เราฟังมา มันมีประเด็นอะไรสำคัญบ้าง ก็เอามา list ไว้ว่า อ่า อันนี้มันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ เพื่อที่เวลากลับมาอ่านก่อนสอบ เราจะได้อ่านที่เรา bullet ไว้ว่าอันนี้สำคัญสำคัญ ไม่ต้องฟังทั้งคลิปนะคะ หลังจากที่จดสรุปเป็น bullet point ใช่ไหมว่าอะไรสำคัญบ้าง เดียก็จะฝึกทำข้อสอบเก่านะคะ ทุกคนต้องถ้าอยากผ่านอะแนะนำว่าให้ทำข้อสอบเก่า เพราะว่าในการที่เราเรียนมาหรือติวมาในตอนกลางวันตอนเย็นอะเราอะอาจจะคิดว่าเรารู้เราจำได้เราเข้าใจ แต่พอมาเจอโจทย์จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ ที่เราเรียนมาคือสองบวกสองเท่ากับสี่ใช่ไหม แต่โจทย์อ่ะคือแบบว่าสองบวกสองหารสองคูณสองประมาณนี้ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดียก็เลยต้องเอาโจทย์เก่าข้อสอบเก่ามาฝึกทำ พอทำอ่ะมันจะเห็นภาพเลยทุกคนว่าแบบ อ๋อ ตรงนี้เราที่เราคิดว่าเราจำได้ มันไม่ใช่นะ มันต้องเป็นคำนี้ หรือถ้าโจทย์มาแบบนี้ แทนที่เราจะตอบหนึ่ง สอง เราต้องตอบหนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ย เราก็จะเห็นภาพมากขึ้น แล้วการที่ทำโจทย์อ่ะ มันจะทำให้เราแบบว่าได้ฝึกเขียน ได้ฝึกจำไปด้วยนะคะ แล้วก็ข้อไหนที่เราทำผิดครั้งนี้ ครั้งหน้าเราก็จะไม่ผิดอีก เพราะฉะนั้นการทำข้อสอบเก่าสำคัญมากค่ะ ทำวนไป อาจารย์บอกตอนติวว่าแบบคนที่ทำไม่ได้หรือไม่ผ่านส่วนใหญ่ ไม่ใช่เพราะเขียนไม่ทัน แต่ไม่รู้จะเขียนอะไรลงไปในข้อสอบ การที่เราทำข้อสอบเก่าอ่ะ มันจะช่วยให้เราเห็นภาพในหัวว่า อ๋อ แพ่งต้องเขียนแบบนี้นะ อาญาต้องเขียนแบบนี้นะ มัญญาทนายความต้องเขียนแบบนี้นะ ทำไปเลยทุกคน เพราะว่าตอนทำข้อสอบอ่ะ คือแบบปวดมากอ่ะ ในการเขียนในการอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เคยฝึกเลย แล้วเราแบบเข้าไปในข้อสอบแล้วฝึกเขียนเลย ไม่สามารถทำทัน แล้วก็ทำไม่ได้ด้วย เพราะในหัวมันจะคิด แล้วประโยคนี้ แล้วประโยคอะไรต่อ อะไรอย่างเงี้ย ฝึกวนไป ยิ่งทำเยอะเท่าไหร่ ยิ่งดี ยิ่งได้กับตัวเองนะคะ
พุทโธ อุมาสิกระยิ่งดังพลังยิ่งออกมา
ในส่วนของแบบฟอร์มการสอบ แล้วก็การเขียนภาคทฤษฎีนะคะ ทุกคนต้องจำแบบฟอร์มไปให้หมดเลย อย่างเช่นแบบว่า เอิ่ม เขาจะไม่มีอะไรมาให้เลย เป็นกระดาษเปล่า เราต้องเขียนแบบว่า ตึ๊ดนาย ตึ๊ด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  โจทย์ นาง ตึ๊ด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  จำเลย อะไรอย่างเงี้ย คือสำหรับเดียคิดว่าง่ายกว่าภาคปฏิบัตินะ เพราะว่าเราต้องใส่ข้อมูลแค่นี้ใช่ไหม ภาคปฏิบัติมันต้องเขียนหมดเลยว่าแบบบัตรประชาชนเลขที่อะไรอยู่บ้านที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ง่ายทำได้อยู่แล้ว สู้ๆ ตอนที่เดียจำภาคทฤษฎี เดียจำฟอร์มไปก่อนว่าแพ่งเขียนแบบนี้ โครงสร้างเป็นแบบนี้ ประโยคนี้ห้ามลืม แล้วค่อยมาจำเนื้อหาว่า อ๋อ ถ้าเนื้อหาแบบนี้จะต้องตอบแบบนี้นะ ถ้าเราจำโครงสร้างไม่ได้เลยว่ามันต้องเขียนอะไรบ้าง เราก็เขียนไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเราจำโครงสร้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือต้องรู้ว่าโครงสร้างในการเขียนตอบข้อสอบของแต่ละอันเป็นยังไง แล้วก็ค่อยมาลงเนื้อหาว่าแพ่งต้องตอบแบบไหน อาญาต้องตอบแบบไหนนะคะ อันสุดท้ายคือมัญญาทนายความ มัญญาทนายความคือเดียไม่มีทริคเลยในส่วนตัว เพราะว่าท่องหมดทุกมาตราตั้งแต่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถึง สิบแปด นะคะ ยังไงมีออกอยู่แล้วแน่นอน หนึ่ง ข้อในแบบ สิบแปด ข้อนี้ เพราะฉะนั้น จำแล้วก็ท่องไปเลยค่ะ ท่องวนไปใช้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ มันไม่เสียหายอยู่แล้วทุกคน เพราะว่ามัญญาทนายความยังไงเราก็ต้องรู้อยู่แล้ว เราต้องปฏิบัติตามทำตามอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ท่องวนไป และมีอีกอย่างหนึ่งคืออาจารย์บางคนแบบจะชอบเน้น เน้นมาตรานี้นะ ออกมาตรานี้นะ ทุกคนอาจจะเกรงหรือว่าแบบท่องเฉพาะมาตรานั้นๆเลย แต่จริงๆมันอาจจะไม่ออกก็ได้ นี่เจอมาแล้วนะทุกคนแบบว่าเออให้เน้นมาตราสมมติมาตราสิบสอง สิบสาม แต่ออก สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย ก็มีแต่โชคดีที่เดียท่องไปด้วยก็เลยจำได้นะคะ มันไม่ต้องจำแบบเป๊ะๆทุกคำก็ได้ แต่ต้องจำให้ได้อย่างเช่นว่าแบบเออมาตราสิบบัญญัติไว้ว่าประมาณนี้นะ สิบเอ็ด ประมาณนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จำไปเลยเพราะว่าปฏิบัติก็ต้องใช้เหมือนกันนะคะ สรุปภาคทฤษฎีที่ทำให้เดียสอบผ่านทั้งหมดก็คือ หนึ่ง คือเรียนติวกับสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความเข้าทุกคาบ ฟังให้ได้ทุกคาบ จดประเด็นสำคัญที่คิดว่าจะออกสอบ ส่วนใหญ่ในตอนกลางวันที่สอนจะเป็นข้อกา ซึ่งเขาก็ไม่ออกไกลไปจากนี้หรอก ก็เอาจากที่อาจารย์ที่ได้รับเชิญมาสอนนะคะ ออก เพราะฉะนั้นก็ควรจะเข้าฟังทุกคาบทุกวิชานะคะ ถ้ามีเวลา สอง คือฝึกทำข้อสอบเก่าเยอะๆ ยิ่งทำข้อสอบเก่า ยิ่งทำให้เราเห็นว่าเราพลาดตรงไหน เราลืมจุดไหนที่สำคัญ มันจะมีประโยคที่แบบ เอิ่ม ต้องจำไปเขียน exactly แบบเป๊ะๆ เออ ถ้าเกิดไม่มีฟอร์มในการฟ้องจะไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ย ก็ต้องจำให้ได้นะคะ ข้อสาม แบบฟอร์ม ในการเขียนทั้งแพ่ง อาญา แล้วก็อื่นๆ มาตรามัญญาทนายความก็ต้องจำไปนะคะ ข้อสี่ อันเนี้ยเหมือนไม่สำคัญมาก แต่สำคัญก็คือการเตรียมชุดที่จะไปสอบ รองเท้า ผม ปากกาต้องเป็นหมึกแห้ง ทุกคนควรเตรียมก่อนที่จะถึงเวลาใกล้ๆสอบนะคะ อย่ามาเตรียมแบบหนึ่งวันก่อนสอบ บางที อ้าว กระโปรงยังไม่มีสีดำ ไม่มีสีกรมนี่ รองเท้าหนังหรือเปล่า ไม่หนังนี่ ดินสอใช่ สอง บี หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องดูไปดีๆนะคะ และสิ่งนี้ก็คือตัวอย่างอุปกรณ์ที่เดียเอาเข้าห้องสอบนะคะ อันนี้ก็คือคร่าวๆเฉยๆ ที่ต้องพกไปก็คือปากกา ปากกาหมึกแห้ง จริงๆควรพกไปสองแท่ง เผื่อแท่งไหนหมึกหมดหรือเขียนไม่ติดอะไรก็จะได้เอาอีกแท่งนึงมาสำรองนะคะ แล้วก็ดินสอไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นดินสอกดหรือดินสอไม้ แต่กำหนดว่าต้องเป็นดินสอ สอง บี ถ้าเกิดไม่ใช่ สอง บี โดนหักคะแนนด้วยนะทุกคน และก็ปากกาไฮไลท์ทุกคนจะเห็นว่าแบบเดียมีไฮไลท์เยอะมาก เนื่องจากไฮไลท์แต่ละสีแทนตัวละครหนึ่งตัวของเดียนะ ว่าแบบอ่ะนาย เอ ก็ขีดไปเลยนาย เอ นาย เอ ทำอะไร นาย เอ อยู่ที่ไหน บัตรประชาชนอะไร อายุเท่าไหร่อย่างเงี้ย เดียก็จะขีดขีดตามตัวละครแต่ละคน เพราะฉะนั้นในแบบใบข้อสอบของเดียก็คือจะมีสีสันหลากหลายมากมาย เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปเขียนฟ้องนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนมาเตรียมหนึ่ง day แบบ before สอบ เผื่อขาดหรืออะไรจะได้ไปซื้อทันนะคะ มาถึงการติวแล้วก็สอบภาคปฏิบัตินะคะ ภาคปฏิบัติจะยากกว่าทฤษฎีนิดนึงตรงที่ว่าต้องเขียนฟอร์มให้ถูก โจทก์จำเลยอะไรยังไงกรอกฟอร์ม แล้วก็ต้องใช้แบบพิมพ์ศาลให้ถูก ฟ้องต้องใช้คำฟ้องหมายเลขสี่ ท้ายฟ้องแพ่ง ท้ายฟ้องอาญามันจะไม่เหมือนกันเลยทุกคน ยกเว้นถ้าเกิดเป็นเอกสารนอกศาลหนังสือต่างๆ สัญญานู่นนี่นั่นบางสัญญาก็ต้องใช้ เอ สี่ ที่สำนักฝึกอบรมให้มานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องไปดูดีๆว่าอะไรใช้หมายเลขไหน แต่ไม่ต้องไปจำนะคะ เขาจะมีเขียนไว้เลยว่าแบบอ่าฟอร์มแบบฟอร์มที่เท่าไหร่เท่าไหร่ใช้กับอะไร ส่วนคำร้องคำขอคำแถลงใช้หมายเลขเดียวกัน ก็ต้องไปขีด สาม จุดที่เขาให้ขีดนะคะ เดียจะไม่ได้ลงลึก detail ว่าแบบจะต้องเขียนยังไงอะไรยังไง เพราะว่าเดียก็ไม่ใช่คนติวนะคะ ทุกคน เดียก็เป็นคนสอบคนนึง แต่จะมาบอกทุกคนว่าโอเคอย่าลืมนะ ต้องจำนะว่ามันมีแบบฟอร์มอะไรบ้าง ในส่วนของเดีย เดียไปดูข้อสอบเก่าใช่ไหมว่าโจทย์เนี้ยมันมีให้ทำ หนึ่งถึงหก ข้อมีอะไรบ้าง แล้วเดียก็จะเอาเอกสารอะแบบที่หนึ่ง แบบที่สี่ อะไรอย่างเงี้ยมาต่อต่อกันไปเลยทั้งหกข้อให้ครบ ให้มันมีพร้อม แล้วตอนเดียเข้าห้องสอบอะเดียก็เรียงเอกสารอะแบบฟอร์มอะก่อนเลยว่าโอเคเราต้องใช้ตามนี้นะ แล้วเดียก็ค่อยมานั่งไล่ทำว่าโอเคข้อนี้ข้อหนึ่งฟ้องแพ่งทำอะไรบ้าง แล้วก็ถัดมาฟ้องอาญาทำอะไรบ้าง แล้วก็อย่าลืมกลัดหมุดที่มุมบนด้วยนะคะ เผื่อเวลาในการกัดหมุดนิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเจาะทีละแผ่นทีละแผ่นนะคะ จากประสบการณ์ที่เดียเข้าไปในห้องสอบของภาคปฏิบัติ คือข้อสอบยากมากของเดีย สอบประมาณ สองร้อย คนผ่านแบบ สามสิบสี่ จุด something เปอร์เซ็นต์อะแบบจุดอะไรสักอย่างเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ถือว่ายากมากๆในรุ่นเดียนะคะ เพราะว่าแบบเดียไปดูรุ่นอื่นมาก็สอบแบบผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สงสัยจะเป็นแจ็คพอต <laughs> หรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ก็โชคดีที่ผ่านมาได้ ก็เลยเกิดมาเป็นคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูนะคะ เห็นข้อสอบก็คือแบบอยากออกจากห้องสอบเลยไม่อยากทำแล้ว แต่อาจารย์ที่ติวในสำนักฝึกอบรมอะ พูดก่อนสอบว่า ต้องคิดว่าถ้าเกิดเราผ่านอันนี้ไปแล้วเราก็ถือว่าเราเป็นทนายแล้ว ถ้าเราเป็นทนายแล้วเราเจอโจทย์เราเจอข้อสอบลูกความมาปรึกษาแบบเนี้ยเราจะทำยังไงให้ทำไปเลยในข้อสอบให้เขียนไปเลยว่าแบบเออควรทำแบบนี้แบบนี้เราจะฟ้องแบบนี้แบบนี้ เพราะว่าอ่านมาขนาดนี้แล้วจะมาท้อแบบถึงวันใกล้สอบแล้วไม่ไปสอบหรือเข้าไปในห้องสอบแล้วทำไม่เต็มที่มันก็ไม่ควรนะคะ เดี๋ยวก็เอาคำนั้นแหละของอาจารย์มาฟิตแล้วก็ไม่ใช่มาฟิตสิมาฮึบสู้แล้วก็เขียนจนสอบเสร็จนะคะ เหมือนจะได้แบบพรายกระซิบมาว่าถ้าเกิดทำให้ครบทุกข้อแล้วก็ถูกแบบถูกหลักอะ ถึงแม้จะแบบลายมืออาจจะไม่สวยมากหรือองค์ประกอบไม่ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีโอกาสผ่านมากกว่าคนที่แบบไม่ทำบางข้อหรือไม่ทำหลายๆข้อนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนลองทำให้ครบทุกข้อแบบว่าลองฮึบดูแบบไหนๆก็มาสอบแล้วนะคะ สรุปสิ่งที่เดียคิดว่าทำให้เดียผ่านในการสอบภาคปฏิบัติก็คือ หนึ่ง ฝึกทำโจทย์เก่านะคะ โดยที่ไม่ดูเฉลย ก็คือทำไปด้วย ทำทุกข้อนี่แหละ แล้วก็จับเวลา แต่อาจจะไม่ต้องเขียนแบบฟอร์มให้แบบ exactly เป๊ะๆเป๊ะๆเหมือนในข้อสอบก็ได้นะคะ แค่ให้รู้ว่าเราทำถูกตรงนี้หรือเราทำผิดตรงไหนก็วงวงไว้นะคะ ตรวจเช็คกับตัวเอง หลังจากจับเวลาไปสี่ชั่วโมงก็จะทำให้เห็นภาพว่า อ๋อ เราต้องอ่านตรงนี้เพิ่มนะ อ๋อ มันไม่ได้ มันไม่ได้ตอบแบบนี้นะ มันต้องตอบแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ข้อสองก็คือเรียนติวกับสำนักฝึกอบรมนะคะ ของเดีย เดียได้ข้อกาจาก ยี่สิบ เดียได้ สิบสี่ แล้วก็คือข้อที่ได้ สิบสี่ ข้อเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากการติวกับสำนักฝึกอบรมภาคกลางวันนะคะ ก็อาจารย์หนึ่งคนจะออกข้อสอบประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อ แต่ใน หนึ่งถึงสอง ข้อนั้นอะจะอยู่ใน สี่ ชั่วโมงที่อาจารย์เรียน มันก็จะแบบเหนื่อยล้านิดนึงในการแบบว่าเรียนหลายชั่วโมงนะคะทุกคน แต่ว่าหลังจากที่ฟังสรุปแล้วอะต้องมาจดเป็นแบบ bullet point ว่า อ๋อ เรื่องนี้มันสำคัญนะ กฎหมายสิ่งแวดล้อมประกาศใช้เมื่อวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำมาเป็น bullet เหมือนเดิม เดี๋ยวจะแปะ bullet ที่ได้ทำจดสรุปของเดียเองไว้ให้นะคะ ตรงนี้ว่าทุกคนควรจะจดให้ได้ประมาณนี้ เพราะว่าแต่ละแนวข้อสอบแต่ละปีอ่ะมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมในการอาจารย์บรรยายก็ไม่เหมือนกัน ข้อสอบก็ต้องเปลี่ยน มันไม่ได้เหมือนแบบนี้เป๊ะๆอยู่แล้วนะคะ สาม คือฝึกดูแบบฟอร์มแบบแบบฟอร์มศาลของแต่ละอัน เพื่อที่เวลาเราไปใช้แล้วเราจะได้ใช้ถูกว่า อ๋อ สัญญาประนีประนอมในศาลมันต้องใช้แบบฟอร์มศาลนะ นอกศาลก็คือต้องใช้ เอ สี่ นะ สุดท้ายที่อยากฝากก็คือข้อสอบบอกให้ทำอะไรต้องทำอย่างนั้น และอย่าไปเถียงข้อสอบว่าตามกฎหมายมันไม่ได้นะ อย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ได้นะ ถ้าข้อสอบบอกว่าทำได้ก็คือทำได้ค่ะ มีอีกสิ่งหนึ่งที่แบบสำคัญมากๆ ไม่รู้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางคนสอบได้แบบ สี่สิบเก้า อีกหนึ่งคะแนนผ่าน เพราะแบบเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เองนะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูว่าไอ้เรื่องเล็กน้อยอะที่คุณขาด หนึ่งถึงสอง คะแนนอะอาจจะเป็นข้อมูลตามนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันที่นี่เลยคู่มือการฝึกทักษะเขียนคำฟ้องและคู่ความภาคปฏิบัติรุ่นที่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า โดยสภาทนายความนะคะ ถ้าใครอยากจะไปแบบดูทั้งทั้งเล่มก็คือไปหาอ่านตามนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีแบบว่ากำหนดการแต่งกาย ผู้หญิงต้องแต่งกายยังไง ผู้ชายต้องแต่งกายยังไง ก็คือต้องทำตามนั้น แต่ในส่วนสำคัญเนี่ยจะอยู่หน้าสาม เช่นแต่งกายผิดระเบียบ หักไม่เกินสองคะแนน ไม่เตรียมปากกาน้ำเงิน หรือดินสอ สองบี หรือเข้มกว่าตัดไม่เกินสองคะแนนเนี่ยทุกคนดูดิ แค่ไม่ใช่ปากกาสีน้ำเงินโดนตัดคะแนน แค่ไม่ใช่ดินสอ สองบี โดนตัดคะแนน เพราะฉะนั้นเรื่องแค่แบบเล็กน้อยแค่เนี้ยอาจจะทำให้คุณไม่ผ่านได้ ต้องเก็บทุกเม็ดนะคะ ไม่เขียนเลขคำตอบหรือ เขียนเลขผิดข้อ หรือไม่เขียนเลือกข้อไว้บนมุมหัวกระดาษ หักไม่เกินสองคะแนน ไม่อ้างเอกสารท้ายคำฟ้อง ฉบับละหนึ่งคะแนนเชียวนะทุกคนไปดูนะว่าเอกสารท้ายคำฟ้องมีอะไรบ้างที่จะต้องอ้าง หนังสือบอกกล่าวทวงถาม เอาแบบ สี่สิบ กมาเขียน ให้งดตรวจข้อนั้น หนังสือบอกกล่าวทวงถามต้องใช้เอกสารนอกศาลนะคะ ห้ามใช้ สี่สิบ ก สี่สิบ ก จะเอาไปต่อกับแบบสี่ แบบเจ็ด แบบสิบเอ็ด เท่านั้นนะคะ เรื่องก่อนเรียนไว้ที่หลัง เดียก็ใช้ทริคว่าแบบไม่อยากเรียน เออ ประมาณนั้นนะคะ ก็อาจจะทำให้จำได้ง่ายมากขึ้น ใบแต่งทนายด้านล่างซ้ายอย่าลืมเขียนว่าขอรับรองว่าเป็นลายมือชื่อผู้แต่งทนายลงนามต่อหน้าข้าพเจ้าจริง คำพวกเนี้ยคือต้องจำ จำให้ได้ จริงๆอ่ะมันมีหลายข้อมากๆเลยอ่ะ ทุกคนมันมี สามสิบ สามสิบสาม ข้อนะคะ ทั้งหมดไปจำตามเนี้ยเพื่อให้ไม่ตัดคะแนน คือทุกคนเข้าในห้องสอบมีร้อยคะแนนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดผิดพวกเนี้ยลืมเขียนเลขข้อ ลืมเขียนโจทย์จำเลยก็จะหักไปทีละหนึ่ง หนึ่ง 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 ซึ่งหนึ่งคะแนนนะมีความหมายมากๆนะ เห็นหลายๆคนแบบได้ สี่สิบเก้า ได้ สี่สิบแปด ก็เสียดายนะ อย่าพลาดเรื่องพวกนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปทำยังไงให้สอบผ่านภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติในครั้งเดียวของที่เดียทำมานะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนที่กดเข้ามาดูจนถึงตอนนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยในการแบบว่าอ่านแล้วก็เขียนในการติวอะไรอย่างเงี้ย แต่เชื่อเหอะว่าถ้าเกิดสอบผ่านแล้วมันจะแบบว่า อิ่มอกอิ่มใจแล้วมันรู้สึกว่าแบบความทรมานที่เราอ่านมาทั้งแบบหลายๆเดือนเนี่ยหายไปเลยนะทุกคนก็อยากให้สอบผ่านทุกๆคนนะคะ สู้ๆนะคะ ใครมีอะไรก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์หรือถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปสอบปากเปล่าหรืออบรมอะไรยังไงต่อก็ฝากไว้ที่ด้านล่างได้เลย ถ้าเกิดเดียตอบคำถามไหนได้ก็จะมาตอบให้ทุกคำถามที่ตอบได้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ จะโทรมาบอกว่าประกาศผลแล้ว
ก็แล้วเป็นไง
ไม่ผ่านอะ
ในทางก็สอบใหม่เห็นไหมไง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นหนูผ่านแล้ว
โอ้ เอ้ยจริงเปล่า
จริง
ว้าวว้าวว้าว
ที่โทรบอกพ่อวันนั้นอะผ่านแล้ว
อืมเก่งมากลูกโอเคเลย
เออ <laughs> แม่
อืม
ไม่ผ่านอะ
ดูแล้วหัวไหนบอกว่าจะรอดูพ่อแม่
ดูแล้วเมื่อกี้
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อคือ
ทำไมแบบว่าทำ ฟอร์มหรือเปล่า
ไม่ฟอร์ม
ไหนส่ง ส่งลิงก์มาดิ